พี่พี่นักข่าวพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะโอเค5 4 3 2สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ
เป็นไงคะมาร่วมงานในวันนี้
เป็นไงบ้างมาร่วมงานในวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นค่ะ น้องๆก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมาก แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้กลับมาร่วมงาน Japan Expo Thailand นะคะ รวมถึงเราก็จะมีงานในวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่3ค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
งานเดบิวต์ค่ะ
เย้เป็นการเดบิวต์ของพวกเราของน้อง Gen 4 <laughs> ของน้องๆ Gen 4 นะคะ ยังไงก็ฝากน้องๆด้วยวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ มาเจอกับน้องๆได้ที่งาน Japan Expo Thailand 2023 ค่ะ รวมถึงวันที่ 4 กุมภาด้วยนะคะ ที่จะมีงาน Circle Jam 2023 นะคะ AKB48 Group Circle Jam 2023 นะคะ ก็พี่ๆ รุ่นพี่จากประเทศญี่ปุ่น AKB48 จะมาร่วมแสดงกับพวกเรา BNK48 รวมถึง Support Group ก็คือ CGM48 ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องๆ วงอื่นๆ member จากที่อื่นๆ ประเทศอื่นๆ มาร่วมงานกันด้วยยังไงก็ ตอนนี้เปิดขายตั๋วแล้วนะคะ ยังไงก็ไปติดตามกันได้ แล้วก็มาชมโชว์ได้มีถึง 2 รอบด้วยกันนะคะ คือรอบ Cute แล้วก็รอบ Cool นะคะ ที่ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์นี้เองค่ะ หาดูไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะ เพราะว่าเป็นการแสดงที่ร่วมกับทาง AKB48 แล้วก็ BNK48 มีใครได้ขึ้นบ้างคะ เย้ มีน้องๆไปขึ้นด้วยยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ
สำหรับเวทีนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
เวทีนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างเหรอคะ เวทีวันที่ 3 มีอะไรพิเศษบ้างคะเด็ก
ก็ไม่ได้มีแค่เพลงเดบิวต์ใช่ค่ะ
เพลงเดบิวต์ของเราค่ะ ใช่ ซึ่งทุกคนก็จะได้รับชมแล้วก็รับฟังแล้วก็จะได้ดู first performance ของพวกเราค่ะ
ๆเป็นครั้งแรกเลยที่น้องๆจะขึ้นแสดงโชว์ในที่ Public นะคะสาธารณชนยังไงก็มาติดตามกันได้นะคะ
เป็นไงคะน้องๆตื่นเต้นกันไหมการโชว์ครั้งแรกเตรียมความพร้อม
ตื่นเต้นมาก
ทางนี้ฮะตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆสำหรับการแสดงในวันที่ 3 นี้ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆนะคะ
มีการแสดงเยอะไหมคะ มีวันที่ 3
เยอะมากเลยค่ะ
เป็นไง กี่เพลงอยาก spoil อะไรบ้าง
พูดได้เหรอคะ
หนูจะ spoil อะไรแล้วแบบว่า
ไม่ spoil ยังไม่ได้
มีเพลงที่หนูชอบมากอยู่ไหมในนั้น
มีค่ะ
โอ้ยมีด้วย ได้ ก็เป็น list เพลงที่เตรียมไว้ให้ทุกคนอย่างจุใจแน่นอนค่ะ ยังไงก็มาชมกันได้วันที่ 3 กุมภานะคะ ส่วนวันที่ 4 กุมภา AKB48 Group Circle Jam 2023 มีเพลงเยอะมาก ๆ ที่ยังไม่ได้ถูกแปลไทยค่ะ <laughs> น่าตื่นเต้นมาก ๆ ตัว member เองก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้แสดงร่วมกับพี่ ๆ AKB48 นะคะ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดเพลงเหล่านี้ให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วตัวเพลงเนี่ย ปริมาณคอนเสิร์ตนั้นเยอะมาก ๆ จริง ๆ เพลงใหม่ ๆ เยอะมากไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ